Acqua di Iris จากแบรนด์ Zegna และ Prada L'Homme กลิ่นไหนจะมีความแพงมีความหรูหรามากกว่ากันนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับก็คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบน้ำหอมที่มีโน้ตหลักๆ ก็คือโน้ตไอริสนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหอม 2 แบรนด์แล้วก็เป็น2+1 กลิ่นละกันครับที่เป็นแบรนด์จาก Prada L'Homme 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ Zegna ซึ่งถ้าอ่านชื่อเต็มเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกกันว่ามันคืออะไรก็เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่า Zegna แล้วกันนะครับ ก็คือ Zegna Acqua di Iris นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันว่าด้วยความที่มันมีโน้ตหลักๆ ก็คือโน้ตของ Iris เนี่ยคอนเซปต์ของคลิปนี้ผมก็จะประมาณว่าผมก็จะมาเปรียบเทียบด้วยความที่มันเป็นโน้ต Iris เนาะซึ่ง Iris ที่เด่นๆที่สุดก็คือ Prada L'Homme ครับแล้วก็กลิ่นไอ Zegna เนี่ยผมก็เพิ่งได้มาแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าเปรียบเทียบกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ ด้วยความที่ผมใช้ไปแล้วก็รู้สึกว่าเออน่ามาเปรียบเทียบกันก็เลยคลิปวิดีโอนี้ก็เลยออกมาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะฉีดใส่กระดาษไว้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดใส่ข้อมือหรือว่าไม่ได้ฉีดที่ตัวนะครับซึ่งเรามาเริ่มจากที่แบรนด์ Prada ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผมก็มีขวดเต็มด้วยครับ อันนี้ก็คือ Prada L'Homme EDT นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันออกไปทางสดชื่นมากกว่า Prada L'Homme EDT ก็คือ Prada L'Homme L'Eau แล้วก็ ผมมีประมาณ 3 กลิ่นก็คือที่เคยทำคลิปแล้วก็คือ Prada L'Homme EDT แล้วก็ Prada L'Homme L'Eau แล้วก็ Prada L'Homme Intense แล้วก็มันจะมีตัวสดชื่นอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่มีครับก็คือ Prada L'Homme Water Splash ตัวนั้นก็จะมีความสดชื่นมากกว่า Prada L'Homme L'Eau แต่ว่าก็ยังไม่เคยลองแล้วก็ยังไม่เคยดม เพราะฉะนั้นก็อ่ะเอา 2 กลิ่นนี้จาก Prada L'Homme ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอฉีด Prada L'Homme ไว้ก่อนแล้วกันครับ ก็หลายๆคนน่าจะรู้จากคลิปหลายๆคลิปที่ผมมีแล้วแหละแล้วก็ กลิ่นมันก็จะประมาณนั้นแหละแต่ว่าเราจะมาดูอีกทีว่า มันเป็นประมาณไหนเนาะก็อาจจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ สเปรย์เดียวน่าจะโอเคแล้ว เหมือนแบบนั้นเลยครับคือ ไอริสเต็มๆมากๆครับ แล้วก็ มีลาเวนเดอร์นะครับ รู้สึกถึงแบบความหรูหราถึงความแบบ เนี้ยบไฮโซ แล้วก็รู้สึกถึง กลิ่นที่แบบว่ามีความแพงมีความแบบแต่งตัวดีอะไรเงี้ยเป็นผู้ดีหรือว่าแบบ แต่งตัวสูทหรือว่าแต่งตัวที่ รู้สึกว่าให้ความแพงอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ กลิ่นที่มันแบบไม่ค่อยกระจายตัวกระจายตัวแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้กระจายตัวแบบ พอแบบนานๆไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะให้ลุคที่แบบว่าดูเป็นคนสุขุมครับ ดูมีความคิดดูเป็นคนที่รวย แต่ว่าก็เป็นคนที่แบบว่าน่าค้นหาด้วยเป็นลุคแบบ CEO หรือว่าลุคที่แบบคุณต้องแต่งตัวดีอะไรประมาณนี้นะครับ มีความหอมที่ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูอีกตัวแล้วกันนะครับ ก็คือ Prada L'Homme L'Eau เนาะซึ่ง ตอนแรก ผมแบบกำลังจะหาซื้อขวดนี้แล้วนะครับ ก็คือ Prada L'Homme L'Eau เนาะแต่ว่า ผมก็ฉุกคิดไปฉุกคิดมาก็ เป็นแบบ ตกตะกอนความคิดของตัวเองได้ว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบว่าหา flankers ทั้งที่เรามีขวดแบบเนี่ย original ของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย เพราะว่า Prada L'Homme L'Eau เนี่ยมันก็จะให้ความที่แบบสดชื่น แล้วก็รู้สึกว่า มันก็มีน้ำหอมตัวอื่นที่ผมตอนเนี้ยผมก็มีน้ำหอมสดชื่นหลาย ๆ ตัวมากๆแล้ว แล้วก็ performance ดีกว่ากลิ่นนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราแบบต่อๆไปเรื่อยๆที่ผมมีแบบน้ำหอมหลายขวดแล้วก็แบบพอแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะมาหาตัวนี้ต่อ แล้วก็ผมรู้สึกว่าปีที่2ของผมที่จะใช้น้ำหอมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะใช้น้ำหอมที่มันมีความ complex มากขึ้น แล้วก็มีความ dark มากขึ้น แล้วก็มีความแบบก้าวไปอีกเลเวลหนึ่งของการใช้น้ำหอม หรือการแบบรีวิวน้ำหอมให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็อะไรประมาณนั้นผมก็เลยคิดว่างั้นเราก็ไม่ต้องซื้อ Prada L'Homme L'Eau ก็ได้อะไรเงี้ยใช่ นะครับ มันให้ความสดชื่นมากๆ แล้วก็ มันจะ ลดความแบบไอริสลง แล้วก็เพิ่มความแบบดอกไม้ fruity ออกมา มีความหวานมากขึ้น มีความแบบ ออกไปทางแบบผู้หญิงมากขึ้น มีความนวลของกลิ่นมากๆเลย แล้วก็ ใส่ไปทะเล ใส่ไปชายหาดเนี่ยถึงเหมาะมากๆ แล้วก็แบบไปใส่ไปสวนดอกไม้ หรือว่าไปเที่ยว ต่างจังหวัดต่างประเทศที่อากาศมันค่อนข้างจะร้อนนิดนึงหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีแดดอะไรประมาณนี้นะครับ ออกไปทางดอกไม้มากกว่า Prada L'Homme EDT หรือว่า Prada L'Homme ปกติเนาะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวเด่นๆ หรือว่าตัวที่เราจะมาเปรียบเทียบตัวหลักๆของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ Zegna Acqua Di Iris นะครับ ซึ่งผมก็ลองฉีดไปวันหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มีความแอลกอฮอล์อยู่นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามัน จะออกไปทาง Aqua มากกว่านะทางแบบ ถ้านึกง่ายๆคือแบบ Acqua di Gio Profumo อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันจะมีดอกไอริสด้วย แล้วก็ นึกถึงแบบทะเล นึกถึงแบบ กลิ่นทะเลไอทะเลเย็นๆ นึกถึงความ aquatic นึกถึงความ watery แล้วก็ไม้ แล้วก็แบบไม่ได้เป็นไม้ที่อับหรือว่าเป็นไม้ที่แบบลึกลับอะไรนะ ผมว่ารู้สึกมันเป็นไม้ที่โปร่งมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามัน blend เข้ากันได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แล้วก็พวกดอกไอริสอย่างเงี้ยที่ ไม่ได้เป็นแบบโดดเด่นหรือว่าแบบไม่ได้เป็นโน้ตหลักๆเหมือน Prada L'Homme หรือว่า Prada L'Homme L'Eau นะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าไอริสมันรองลงมาแล้วก็เป็นความแบบ aquatic นำขึ้นมาอันดับหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ นึกถึงแบบว่ากลิ่นที่เราแบบไปเที่ยวอากาศร้อนๆหรือว่าแบบไปทำงานออฟฟิศก็ยังได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งอ่ะหรือว่าเปรียบเทียบอีก กลิ่นหนึ่งที่ผมพูดไปแล้วก็คือ Profumo อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า Profumo เนี่ยมันจะให้ความแบบเซ็กซี่มากกว่ามีความ complex พอๆกัน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่า คือผมคิดว่าตัวเนี้ยพนักงานออฟฟิศก็ได้อยู่หรือว่าแบบใส่ไปเที่ยววันสบายๆไปเที่ยวชายหาดไปเที่ยวทะเลไปเที่ยววันพักผ่อนก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าวันไปเดทหรือว่าวันที่เราต้องแบบว่าไปพบลูกค้าไป meeting หรือว่าเราต้องไปงานทางการอะไรผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นน้ำหอมประเภทนั้น แต่ว่า Profumo ทำได้ แต่ว่า Prada L'Homme ทำได้Prada L'Homme ปกตินะครับทำได้ แต่ว่าตัวเนี้ย น้อยสถานการณ์มากกว่า แล้วก็ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นที่ basic มากกว่า คือมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าฉีดแล้วหรูหราหรือว่าฉีดแล้วแบบมีความมั่นใจอะไรเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ผมเฉยๆมากๆแล้วก็ ผมได้มา ไอ Acqua นะครับผม Zegna Acqua เนี่ยผมได้มาอีกตัวหนึ่งก็คือ Zegna Acqua di Neroli ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวนั้นมากกว่า แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาเปรียบเทียบหรือว่าอาจจะอยู่ใน Sample of the Month เดือนไหนสักเดือนหนึ่งเนาะ ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ simple มากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมเฉยๆมากๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบหรือแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวอะไรเท่าไหร่ เหมือนแบบ Prada L'Homme เงี้ยผมฉีดครั้งแรกผมรู้สึกแบบอาจจะไม่ชอบในช่วงแรกๆ เพราะว่า ด้วยความที่มันแบบเป็นไอริสจ๋าๆเลย แล้วก็มีความแบบ powdery ด้วย มีความแบบลาเวนเดอร์ มีความไม้ๆด้วย ผมเลยรู้สึกว่ามันอาจจะต้องแบบ เรายังปรับตัวกับน้ำหอมมันไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนั้น แต่ว่าพอได้มาใช้ Prada L'Homme L'Eau เงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า love at first sniff มากๆเลยนะครับ ก็คือฉีดครั้งแรกแล้วรักเลยอะไรเงี้ยมันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยครับ Prada L'Homme L'Eau สำหรับผมเนาะแต่ว่า Zegna Acqua di Iris อย่างเงี้ยผมไม่รู้สึกว่าแบบนั้น แล้วก็ได้ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฉยๆกับมันมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ ว้าวอะไรแต่มีแต่ครับมีแต่ครับก็คือว่าฟังตรงนี้ให้ดีครับมีแต่นะเพราะว่ากลิ่นเนี้ยติดทนนานกว่า Prada L'Homme มากๆ แล้วก็ คือแบบผมฉีดตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยเมื่อวานแล้วก็มาอัดคลิปในวันนี้นะต้องบอกประมาณนี้ก็คือเมื่อวานเนี่ยผมฉีดไปแล้วทั้งวันประมาณ ตอนเช้าผมฉีดประมาณ7 โมง8 โมงประมาณนั้น แล้วก็ กลางวันผมไปยิมด้วยไปออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยจนถึงบ่ายๆแล้วก็มี weight training มี cardio ด้วยก็เหงื่อค่อนข้างจะออกไปเยอะมากๆพอสมควรแล้ว แต่ว่าพอตกเย็นพอกลับถึงบ้านประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่ง กลิ่นมันยังโชยขึ้นมาตีอยู่ก็ถือว่ามันเป็นน้ำหอมแบรนด์หนึ่งที่คุณภาพดีมากๆ ถึงแม้ว่ากลิ่นจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่ผมชอบ แต่ว่า performance เนี่ยผมให้ the best เลยสำหรับ 3 กลิ่นนี้เนาะมากกว่า Prada L'Homme EDT แล้วก็ the best มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ the best มากกว่า Prada L'Homme L'Eau ด้วยคือมันเป็นกลิ่นที่แบบว่า performance ดีที่สุดใน 3 ตัวนี้แล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นผมกลับเฉยๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกชอบอะไรมันนะครับใช่นะครับผมไม่ได้รู้สึกชอบอะไรมันเลยไม่ได้ชอบอะไรมันเลยนะ ผมกลับชอบ Prada L'Homme EDT แล้วก็ชอบ Prada L'Homme L'Eau มากกว่านะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สรุปแล้วเนี่ยผมชอบ2กลิ่นนี้มากกว่าเนาะ Prada L'Homme EDT กับ Prada L'Homme L'Eau มากกว่านะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามี Prada L'Homme ขวดเดียวก็พอแล้วถ้าคุณแบบเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่แบบเด็กนักเรียนนักศึกษาแบบผมเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วแล้วก็ขวดเดียวประมาณนี้ถ้าแบบสถานการณ์ประมาณนี้เป็นน้ำหอมขวดหนึ่งที่ต้องมีแล้วก็เป็นน้ำหอมขวดหนึ่งที่ขวดเดียวจบได้เลยนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนาะ Prada L'Homme EDT นะครับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเคยลอง Zegna Acqua Di Iris บ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับน้ำหอม3ตัวในวันนี้ของผมนะครับแล้วก็ชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างมาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณครับ